ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 506 ทูตแห่งตำหนักเทพ กลางดึกในอาคารสามชั้นที่ทำจากไม้สีม่วงเพลิง ภายในตระกูลฉุนวี่ ฉุนวี่เตากำลังหลับตานั่งขัดสมาธิอยู่ ในใจกลับครุ่นคิด ข่าวที่ได้มาไม่ผิดแน่ ทูตพิเศษของตำหนักเทพอมตะทั้งสองคนอยู่ภายในเขตเมืองเย่กัง แต่เจ้าบัดซบสือฟงสงคงไม่ชักนำให้ฉันไปเข้าพบแน่ เฮ้อ ยุ่งยากจริงหนอ ทำยังไงถึงมีโอกาสผูกสัมพันธ์กับทูตแห่งตำหนักเทพบ้าง บึม อานุภาพดุดันขุมหนึ่งถ่ายทอดมาจากฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้ฉุนวี่เตาที่เดิมหลับตาอยู่ต้องเงยหน้าขึ้นอย่างเร็ว สองตาเพ่งตรงไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สายตากลายเป็นเสาแสงสองสาย กระแทกใส่ประตูบานที่ปิดอยู่ฝั่งตะวันออกจนแหลกละเอียด เผยทิวทัศน์อันงดงามของฝั่งตะวันออก เห็นลูกบอลสายฟ้าสูง1 กิโลกำลังตั้งตระหง่านอยู่บริเวณจวนเจ้าผู้ครองเขตเมือง ฟ้าผ่าเลือนลั่น สายฟ้าไล่ระบำดุจอสรพิษ ฉากทัศน์นี้ทำให้ฉุนวี่เตาตกใจอย่างยิ่ง ไม่ใช่แค่ฉุนวี่เตาเท่านั้น ผู้คนมากมายในเมืองเยี่ยกังเองก็ตกใจจนอึ้ง เพราะในเขตเมืองเยี่ยกังนี้ไม่มีสิ่งก่อสร้างที่สูงถึง1 กิโลเมตร ดังนั้นเมื่อลูกบอลสายฟ้าปรากฏขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางคืน มันจึงสะดุดตาเป็นพิเศษ หาไม่แล้วอะไรบดบังแทบจะมองเห็นจากรัศมี100 กิโลเมตร เกิดอะไรขึ้น เจ้าบัดซบสือเฟิงสงปลดปล่อยเขตแดนความสามารถ ทำไมกัน ไปเจอยอดฝีมือคนไหนเข้า ฉุนวี่เตาตกใจ พุ่งออกนอกบ้านไปทันที เขาลอยตัวอยู่กลางอากาศ มองออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือสีหน้าของฉุนวี่เตาแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ในเขตเมืองเยี่ยกังแห่งนี้ ยังมีใครที่สามารถทำให้สือเฟิงสงเอาเป็นเอาตายถึงขนาดนี้ ไม่น่ามีนักรบระดับเจ้าผู้ครองเขตอีกแล้ว แถมยังมีทูตแห่งตำหนักเทพอีกสองคน ใครสมองฝ่อถึงขนาดกล้าไปบุกรุกสังหารในเวลานี้ หรือจะเป็นสือฟงสงต่อสู้กับทูตแห่งตำหนักเทพเข้า ศักยภาพของทูตแห่งตำหนักเทพนั้น ฉุนวี่เตาไม่รู้ คนที่เป็นทูตตำหนักเทพได้ อย่างน้อยต้องเป็นเจ้าผู้ครองเขตเมือง ส่วนจะเป็นขั้นต้น ขั้นกลาง ขั้นปลาย หรือขั้นสูงสุดยอดนั้น ไม่รู้แน่ชัด ต้องระวังหน่อย อย่าได้ถูกดึงเข้าไปพัวพันด้วย ฉุนวี่เตาเหาะไปหาด้วยความระมัดระวัง ไม่กล้าปล่อยให้กลิ่นอายเล็ดลอดไปแม้แต่น้อย เกรงว่าฝ่ายตรงข้ามจะเห็นเข้าเป็นศัตรูด้วย เขาจำต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะฉุนวี่เตาไม่มีใครหนุนหลัง ถ้าเขาตายไป ตระกูลฉุนวี่ก็ถึงคราวสิ้น เขาไม่ใช่พวกแก่เพราะกินข้าว เฒ่าเพราะอยู่นาน แต่ฉุนวี่เตารู้ดีถึงความสำคัญที่จะต้องรักษาชีวิตตนเองไว้ ที่จริงการต่อสู้ระหว่างหลัวเฟิงกับสื่อฟงสงด้วยระดับของพวกเขาเพียง 1-2 วินาทีก็ปะทะกันได้หลายสิบยกแล้ว การต่อสู้ตั้งแต่ต้นจนจบ รวมทั้งการแทงดาบสุดท้ายของหลัวเฟิงที่ใช้เวลามากกว่าเพื่อนจะเป็นดาบสุดท้ายของหลัวเฟิง เพราะต้องรอจนกว่าสือฟงสงเดินเข้าไปใกล้ การต่อสู้โดยตลอดกินเวลาหลายสิบวินาทีเท่านั้น อากาศแตกระเบิด สายฟ้าสาดกระจาย กระแสคลื่นปานสีทองกระจ่างตา ทั้งสวนและอาคารเลิศหรูต่างปลิวกระจายไปทั่ว ทั่วทั้งจวนเจ้าเมืองตกอยู่สภาวะตื่นตระหนก ส่วนฉุนวี่เตากลับเข้ามาหาอย่างระมัดระวัง ตอนที่เขาหลบอยู่ในซากปรักผักพังหลังตำหนักซึ่งห่างออกไปมองเข้ามา เป็นตอนที่หลัวเฟิงกำลังหยิบวัตถุคลังมิติอยู่ วัตถุคลังมิติ ฉุนวี่เตาจ้องมองจนตาเป็นมัน ของวิเศษมากมายของสือฟงสงถูกเก็บเอาไว้ในนั้น เขาเป็นถึงลูกศิษย์อันเป็นที่รักของเจ้าผู้ครองแคว้นภพ เป็นเจ้าผู้ครองเขตเมืองมานาน น่าจะทำเงินได้ไม่น้อย ทรัพย์สินทั้งหมดของเขาล้วนถูกเก็บอยู่ในนั้น ส่วนคนในชุดเกราะสีดำนี้ดูเหมือนว่าดูจากกลิ่นอายแล้วไม่น่าจะแข็งแกร่งนัก เอาหรือไม่เอา ฉุนวี่เตากัดฟันกอด ตาจ้องเขม็งไปยังคนชุดดำที่อยู่ห่างออกไป ลังเล สงสัย เอา ฉุนวี่เตาลุ้นจนตาแดงก่ำ ไม่ลุยเวลานี้จะให้ลุยเวลาไหน เอ๊ะ พอตั้งท่าจะบุกไป ฉุนวี่เตาก็รู้สึกถึงกลิ่นอายแข็งแกร่งสองขุมเข้ามาอย่างรวดเร็ว ต้องหันไปมอง เห็นมีเงาสีเทาเงินลอยอยู่กลางอากาศ ยามราตรีอยู่สองเงา ทั้งสองอยู่ในชุดเสื้อเกราะสีเทาเงิน ที่เป็นเอกลักษณ์ของทูตพิเศษตำหนักเทพอมตะ โดยเฉพาะกลิ่นอายอันน่ากลัวที่แฝงออกมานั้น ยิ่งทำให้จิตใจผวา ร้ายกาจมาก คนสองคนนี้เหนือกว่าฉันทั้งคู่ สีหน้าฉุนวี่เตาแปรเปลี่ยน ประมาณว่าสองคนนี้อยู่ในระดับสูงสุดของเจ้าผู้ครองเขตหรือเจ้าเขต ความโลภก่อนหน้านี้ตกใจจนหดหายไปหมด รอดูก่อน ดูว่ามีโอกาสที่จะได้ผลประโยชน์หรือไม่ ฉุนวี่เตาเก็บงำกลิ่นอายหลบอยู่ที่นั่น เมื่อศักยภาพบรรลุถึงเจ้าผู้ครองเขต หรือเจ้าเขต แกนชีวิตในกายก็คือผลึกชีวิต หรือจุดเอกธาตุสามารถเก็บงำกลิ่นอายของชีวิตไว้ จนภายนอกไม่อาจตรวจสอบพบ ก็เหมือนกับอุปกรณ์การตรวจสอบศักยภาพทั้งหลาย อย่างมากก็ตรวจสอบได้แค่ระดับนักเรียน จนถึงระดับจักรวาล แต่ศักยภาพของเจ้าเขตและเจ้าแค้นไม่สามารถตรวจสอบได้ เว้นเสียแต่อีกฝ่ายจงใจที่จะปลดปล่อยกลิ่นอายออกมา ร้ายกาจมาก หางตาฉุนวี่เตาถึงกับเต้นกระตุก หลัวเฟิงอยู่ในชุดเกราะดำ รองเท้าออกศึก สวมหมวกเกราะหน้ากาก เรียกได้ว่าชุดเต็มอัตราศึก สองคนนี้ หลัวเฟิงเงยหน้ามองสองคนที่สวมชุดออกศึกสีเทาเงิน ลอยเด่นอยู่กลางฟ้า ทีท่าโกรธเกรี้ยว เป็นฝ่ายปลดปล่อยกลิ่นอายเพื่อข่มขวัญ อย่างน้อยต้องเป็นเจ้าเขตขั้น7ถึงขั้น8อาจเป็นไปได้ว่าถึงขั้น9มีความยุ่งยากอยู่บ้าง ถูกแล้ว เป็นแค่ความยุ่งยากบ้างเท่านั้น ที่ผ่านมาหลัวเฟิงไม่ต้องการใช้ท่าแยกเผ่ามารสังหารเป็นเพราะต้องการจะฝึกฝนตัวเอง แต่พอชีวิตถูกคุกคาม จะมีใครโง่ยอมตายบ้าง ด้วยความสามารถของเผ่ามารสังหาร โดยเฉพาะการใช้พลังวิถีมิติอันเยี่ยมยอด ถ้าคิดจะหนี สองคนนี้ไม่มีทางสกัดได้ ทั้งสองท่านจำเป็นต้องลงมือหรือ หลัวเฟิงมองไปยังสองคนที่อยู่บนฟ้า ฮ่าฮ่า แกฆ่าศิษย์น้องของฉันไป หรือจะให้ฉันยอมปล่อยแกไปง่ายๆ ชายวัยกลางคนที่หน้าตาดูหล่อเหลาคำรามใส่ ทูตพิเศษทั้งสองของตำหนักเทพอมตะ มีกลิ่นอายที่แข็งแกร่งจนน่ากลัว ไม่นึกเลยว่าจะเป็นแบบนี้ ชายอีกคนที่อยู่ด้านข้าง ส่งเสียงพูด พี่เหยา ขออภัยด้วย ฉันเองก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ พี่ม่อ โทษพี่ไม่ได้หรอก ฉันเองก็ประมาทเกินไป ชายรูปหล่อรู้สึกแค้น 2-3 วันมานี้ สือฟงสงต้องรับพวกเราเป็นอย่างดี โดยเฉพาะคืนนี้ถึงกับได้เชิญตัวนางเงือกสาวจากทะเลมารร้ายในตำนานมาร้องเพลง ปฏิบัติดูแลเป็นอย่างดี นางเงือกเหล่านี้เป็นสตรีระดับสุดยอดของพื้นแผ่นดินทานโลหิตแห่งนี้ พวกนางสามารถเปลี่ยนหางปลาเป็นขามนุษย์ ลงน้ำแล้วค่อยกลับคืนสู่หางปลาอีกครั้ง ทั้งยังร้องเพลงได้ไพเราะอย่างยิ่ง เรียกว่าเป็นการเสพสุขชั้นสูง แต่นางเงือกเหล่านี้จะมีเฉพาะในทะเลมารร้ายเท่านั้น ทะเลมารร้ายถือเป็นเขตแดนที่น่ากลัวอย่างยิ่งในพื้นแผ่นดินธารโลหิต คิดจะจับเป็นนางเงือกเหล่านี้มันยากมาก ดังนั้นนางเงือกจึงเป็นที่หมายปองของผู้ทรงอิทธิพลจำนวนมากบนพื้นแผ่นดินธารโลหิต พวกเขาเป็นถึงทูตพิเศษของตำหนักเทพ ปกติไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างตามใจเท่าไหร่นัก ครั้งนี้ได้เจอกับนางเงือกย่อมยินดีปล่อยตัวปล่อยใจเสพสุขซะรอบ ในขณะที่พวกเขากำลังเสพสุขอยู่นั้น ก็รับรู้ถึงกลิ่นอายแข็งแกร่งที่ระเบิดออกมาซึ่งห่างออกไป ตอนแรกพวกเขายังขี้เกียจขยับ เพราะมีความเชื่อว่าในพิภพแถบนี้คงไม่มีใครกล้าตอแยสือเฟิงสงผู้เป็นถึงลูกศิษย์ของเชียงเจ้าผู้ครองแคว้นภพนี้ และเชื่อว่าสือฟงสงจะจัดการปัญหาได้ แต่ต่อมารู้สึกว่ากลิ่นอายรุนแรงเกินเหตุ มีเสียงระเบิดกึกก้องอย่างต่อเนื่อง จนทำให้พวกเขาไม่อาจไม่ละทิ้งการเสพสุขตามออกมาดูให้รู้เรื่อง กว่าพวกเขาจะมาถึง สือฟงสงก็ตายไปแล้ว บรรยากาศภายในจวนเจ้าเมืองเหมือนระเบิดได้ทุกเมื่อ รอแค่สะกิดเท่านั้น พวกนายไม่ใช่เป้าหมายของฉัน ฉันขี้เกียจฆ่าคน อย่าบีบให้ฉันต้องลงมือเลย หลัวเฟิงมองขึ้นไปยังคนสองคนที่ลอยอยู่บนฟ้า ก่อนจะทะยานลอยตัวพุ่งขึ้น คิดหนี ชายวัยกลางคนรูปงามคำรามลั่น พร้อมกับถ่ายทอดเสียงให้กับพรรคพวก พี่ม่อ เขาฆ่าศิษย์น้องของฉัน เรื่องนี้ฉันขอจัดการเอง พี่ช่วยดูเอาไว้ ฉันห่วงว่าเจ้าเด็กนี่จะมีวิธีหลบหนีอย่างกระทันหัน พี่ช่วยระวังหน่อย อย่าให้เขาหนีได้สำเร็จ พี่เหยาไว้ใจได้เลย ฉันจะดูให้ ทูตม่อพยักหน้าตอบ รับผลประโยชน์มาก็ต้องตอบแทน หลายวันนี้ได้รับการดูแลดีเหลือเกิน สือฟงสงตายไป ทูตม่อย่อมอยากจะออกแรงช่วยบ้าง ตอนที่หลัวเฟิงทะยานขึ้นฟ้านั้น ก็พบว่าชายรูปงามได้แหวกอากาศเข้ามาด้วยใบหน้าดุดัน ต้องขมวดคิ้ว บีบเค้นกันแบบนี้ ในเมื่ออยากลนหาที่ตาย ฉันจะช่วยให้สมหวัง ร่างแยกเผ่ามารสังหารได้แปลงสภาพภายนอกให้เหมือนกับหลัวเฟิงทุกประการ ทั้งยังถือดาบศึกเงาโลหิต สวมชุดเกราะ อุปกรณ์เครื่องทรงเหล่านี้ไม่ถือว่าเป็นอาวุธปัจจัยที่ไม่สูงส่งอะไรสำหรับบริษัทจักรวาลจำลอง เพียงแค่ทำขึ้นชั่วคราวให้เหมาะกับพิภพธารโลหิตเท่านั้น เพราะมันราคาถูกก็เลยสั่งทำครั้งละ10ชุด เผื่อไว้ว่าหากสูญเสียไปก็ยังมีให้เปลี่ยนตัวหลัวเฟิงนึกในใจ พวดร่างหลักของหลัวเฟิงร่างมนุษย์สลับเปลี่ยนกับร่างแยกเผ่ามารสังหารในเอกภพภายในเพียงพริบตา ร่างหลักมนุษย์โลกเข้าไปในเอกภพภายใน ร่างแยกเผ่ามารสังหารออกมาสู่ภายนอก การเปลี่ยนตัวอย่างกระทันหันนี้กระทำในระหว่างที่หลัวเฟิงกำลังเหาะเหินอย่างรวดเร็ว จึงไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆ เก็บงำกลิ่นอายหรือทูตเหยาที่เร่งติดตามมาโดยเร็วพบว่ากลิ่นอายระดับจักรวาลขั้นเก้าของนักรบชุดเกราะดำสลับหายจนสัมผัสไม่ได้ ฉันเป็นขั้นสูงสุดของระดับเจ้าผู้ครองเขตเมือง เว้นเสียแต่เขาเป็นระดับเจ้าผู้ครองแคว้นภพ หาไม่แล้วเขาต้องตายแน่นอน ในมือของทูตพิเศษเหยาปรากฏดาบศึกเล่มหนึ่ง ไล่ติดตามหลัวเฟิงในชุดเกราะสีดำได้ในพริบตา ถ่ายทอดเสียงคำรามใส่ แกนี่มันหาญกล้าเข้าขั้น ในพิภพแถบนี้มีแต่พวกเราศิษย์พี่น้องที่จะฆ่าคนอื่นได้ ไม่เคยถูกคนอื่นมารังแกถึงที่ไปตายซะ ตูม หลัวเฟิงร่างเผ่ามารสังหาร เชิดรอยยิ้มมุมปาก ความรู้สึกต่อมิติแห่งจักรวาลอันงดงามนั้น ราวกับมัจฉาแหวกว่ายในสายน้ำ สบายดุจทารกในอ้อมกอดมารดา ความรู้สึกแทบจะเป็นหนึ่งเดียวนั้น ทำให้หลัวเฟิงรู้สึกอย่างกระจ่างชัดถึงกลิ่นอายสังหารกล้าแกร่งบ้าคลั่งที่พุ่งเข้ามาจากเบื้องหลัง เป็นอย่างที่คาด เป็นระดับเจ้าเขตขั้นเก้าจริงๆ หลัวเฟิงในร่างเผ่ามารสังหารฉีกยิ้มเยือกเย็น จะให้เห็นฝีมือของชนเผ่าที่เก่งกาจที่สุดในการลอบสังหารบ้าง ผนวกกับผลงานการค้นคว้าป้ายอลหม่านเก้าชั้นฟ้าของฉัน หลัวเฟิงร่างเผ่ามารสังหารหลับตาลง กลิ่นอายดุดันขุมนั้นกำลังสาดเข้ามา ในขณะที่กลิ่นอายนั้นกำลังจะมาถึง ฉับสองตาของทูตพิเศษเหยาเต็มเปี่ยมไปด้วยแววสังหาร ดาบศึกที่ดุดันว่องไวปานสายฟ้ากำลังคิดจะสับนักรบในชุดดำเบื้องหน้าให้ขาดเป็นสองเสี่ยง แต่พอสับลงไปแล้ว สีหน้าก็แปรเปลี่ยน ไม่ถูกต้อง นักรบเกราะดำที่ถูกเขาสับใส่ไม่มีเลือดและไม่รู้สึกว่าฟาดฟันอะไรเลย แถมยังค่อยๆสลายตัวไป อยู่ไหน ทำไมเร็วจนฉันไม่รู้สึกเลย ทูตเหยารู้สึกแตกตื่นยิ่ง พี่เหยาเขาอยู่ด้านหลังพี่ เสียงที่ร้อนรนยิ่งถ่ายทอดเข้าสู่ทะเลยานของทูตเหยา ทูตเหยารีบหันหลังกลับ เห็นด้านหลังของเขามีนักรบเกราะดำยืนอยู่คนหนึ่งกำลังมองเขาอยู่ พร้อมกับแสดงดาบสายหนึ่งสว่างวาบขึ้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 506 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 506 ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ